สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัทบลอนแบร์นะคะ วันนี้นะคะ ชิวอยู่ที่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ใครนะคะที่มีอาการของโรคลมชักนะคะ หรือว่าคนที่คุณรักนะคะ มีอาการของโรคลมชักอยู่นะคะ หยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ วันนี้นะคะชิวจะมาสัมภาษณ์นะคะ ลูกค้าที่มีอาการของโรคลมชักนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าที่ผ่านมาอาการเป็นอย่างไรบ้างนะคะหรือว่าทานตัวบลานอีนะคะของบริษัทบลานแบนอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ ว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ชื่อน้องอาร์มนะครับอายุ
ค่ะ
27 ปี ทำงานอยู่เทศบาลตำบลพลทอง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ค่ะน้องอาร์มคะอยากถามว่าที่ผ่านมาอาการของโรคลมชักเราเกิดขึ้นมานานหรือยังคะ
อาการโรคลมชักของผมนะครับ ก็คือตั้งแต่อายุ 16 ปี ตอนนี้อายุ 27 แล้วครับ
โอ้คือนานมาก
ก็คือ 11 ปีได้แล้วครับ
ก็คือมันมีมาทุกปีตลอดเลยอย่างนี้หรือเปล่าคะน้องอาร์ม
คือมีอาการก็คือมีอาการชักเกร็งเนี่ยก็คือจะเป็น 2 ครั้งครับ
อ๋อ
ก็คือตั้งแต่อายุ 16 ปี
ค่ะ
แล้วก็ช่วงล่าสุดเลยก็คือเดือนที่แล้วครับ
ก็คือเป็นแค่2ครั้งหนักๆนะคะแล้วอาการอื่นๆอย่างเงี้ยเกี่ยวกับโรคลมชักน้องอาร์มมีอาการอะไรบ้าง
ใช่ครับ ที่สังเกตได้เลยก็คือจะมีอาการแบบรู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะเป็น เหมือนกับมีอาการแบบเหม่อลอยเฉยๆครับ
อืม อ๋อนะคะ
ก็จะเป็นระยะสั้นๆประมาณไม่ถึง
ค่ะ
5 วิถึง 10 วินาทีครับ
อะฮะน้องอาร์มอะมันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันเรายังไงบ้าง
ถามว่าส่งผลกระทบไหมส่งผลกระทบครับ
อือฮะ ค่ะ
ก็คือว่าทางอาร์มเนี่ยคุยกับตัวเองตลอดว่าอยากจะหาวิธีรักษาให้หายขาดไปเลย เพราะว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ยคือแบบว่ามันเสี่ยงต่อการขับรถการเดินทาง
อา
แล้วแบบว่าเราเดินทางบ่อยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะๆเออ
ก็ต้องแบบสลับกันกับพ่อขับ เดินทางไกลๆ
ค่ะ
พ่อกับแม่ก็เลยเป็นห่วงว่าเราจะมีอาการตอนไหน แกก็เลยไม่อยากให้เราขับรถยนต์อย่างเงี้ยครับ
ถ้าสมมุติว่าขับรถอยู่และอาการลมชักขึ้นมานะคะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณพ่อหรือว่าน้องอาร์มเป็นคนหาข้อมูลเกี่ยวกับ
แรกๆเนี่ยก็คือเป็นอาร์มหาข้อมูลก่อนทางอินเทอร์เน็ตก็เลยมาเจอตัวนี้ครับแล้วก็เลยปรึกษากันกับพ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็เลยว่าลองมาทานดูก็เลยลองสั่งมาทานดูพอสั่งมาทานปุ๊บเนี่ยช่วงที่สั่งมาทานนี่คือจะไม่มีอาการเลยก็คือ 3-4 เดือนก่อนที่อาร์มจะเข้าโรงพยาบาลเดือนที่แล้วครับคือไม่มีอาการเลย
ไม่มีอาการคือไม่มีอาการอะไรบ้างน้องอาร์มช่วยขยายความตรงนี้หน่อย
ก็คือเป็นอาการเหม่อลอยก็ไม่มีแล้วก็ชักเกร็งไม่มี
อะฮะ น้องอาร์มทานวันละกี่ซองคะ
วันละซองครับก่อนนอน
พอทานไปเนี่ยรู้สึกว่าอาการเหม่อลอยไม่มีแล้ว
ไม่มี
นะคะจากปกติที่เราจะมีอาการนี้ขึ้นมาตลอด
จะมีใช่ครับ
แล้วตอนที่หาข้อมูลเนี่ยเจอหลายแบรนด์ไหมหรือว่าเจอบาลานซ์อีเลย
เจอไปร้านอีก่อนก็เลยลองมาทานก่อน
แล้วน้องอาร์มมีการเปิดใจให้อาหารเสริมอยู่แล้วไหมแบบเชื่อในอาหารเสริมอยู่แล้วไหมคะเมื่อก่อน
ไม่เชื่อนะครับ
ไม่เชื่อ
ใช่ครับก็เลยลองมาทานดู
ลองเปิดใจแหละโอเคพอลองทานบาลานซ์อีแล้วผลปรากฏว่าอาการเหม่อลอยมันไม่เกิดมันลดลง
ลดลง ใช่ครับแรกๆนี่คือจะลดลงก่อน
อือฮึ
แต่พอใกล้จะหมดแล้วเนี่ยไม่มีอาการเลย
อะฮะ
แต่พอเราไม่ได้สั่งเดือนที่แล้วเนี่ยคืออาการชักเกร็งมันขึ้นมามันเหมือนกับลักษณะว่า
อะฮะ
เราต้องทานตลอดอะไรประมาณนี้ครับ
เออ
ก็เลยปรึกษากันกับพ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็เลยว่าถ้าหมดแล้วก็สั่งมาทานสิลูกทำไมเราต้องขาดการกินไป
แสดงว่าที่ผ่านมาถึงทานยาคุณหมอมันก็ยังมีอาการอยู่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติทานตัว
ก็มีใช่ครับ
Balance E อาการก็ไม่กลับมาแสดงว่า Balance E อ่ะได้ผลสำหรับน้องอาร์มนะน้องอาร์มเชื่อหรือยังว่าอาหารเสริมได้ผลอ่ะอย่างนี้ดีกว่าให้น้องอาร์มนะคะช่วยฝากถึงคนที่เขากำลังหาข้อมูลเผื่อมีคนที่มีอาการชักเกร็งเป็นอาการของโรคลมชักนะคะแล้วกำลังหาข้อมูลอยู่เลยนะคะ
ได้ เชื่อ ใครที่มีอาการอย่างอาร์มอยู่อย่างชักเกร็งอย่างเหม่อลอยหรือว่าที่เกี่ยวกับการที่เป็นโรคลมชักนะครับ อาร์มอยากจะแนะนำว่าให้มาลอง Balance E นะครับว่าได้ผลจริงแล้วก็ตอบโจทย์กับคนที่เป็นโรคนี้จริงครับแล้วก็ขอขอบคุณทางแบรนด์ Balance E ด้วยนะครับที่ทำให้อาร์มเนี่ยมีอาการที่ดีขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์กับอาร์มในถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะ เออ ถ้าใครมาถามว่าน้องอาร์มเป็นหน้าม้าให้ Balance E หรือเปล่าน้องอาร์มตอบว่าไงดี
ก็จะตอบว่าไม่ใช่ครับเพราะว่า Balance E เนี่ยคืออาร์มหาข้อมูลด้วยตัวเองแล้วก็ลองด้วยตัวเองทานจริงครับ
โอเคเต็ม10คะแนนน้องอาร์มให้ Balance E กี่คะแนนเนี่ย
ถ้าตอนเนี้ยสำหรับอาร์มเนี่ยคือให้10เต็ม10เลยครับ
โอ้ขอบคุณน้องอาร์มมากเลยค่ะและพี่ชิวถามอีกคำถามหนึ่งค่ะว่าราคาแพงมากไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
ไม่แพงนะครับสำหรับการลงทุนแล้วก็สำหรับโลกของเรา
ค่ะ
ถ้าทานตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยสำหรับอาร์มเนี่ยคือราคาเนี่ยคือตอบโจทย์กับอาร์มมากครับ
โอเคค่ะก็วันนี้ขอบคุณน้องอาร์มมากเลยนะที่ไว้ใจนะและเปิดใจให้ Balance E ดูแลสุขภาพวันนี้พี่ชิวก็เลยเอา Balance E มามอบให้น้องอาร์มอีก3กล่องไปเลยนะคะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีอาการของโรคลมชักนะคะหรือว่าคนที่คุณรักนะคะมีอาการของโรคนี้อยู่นะคะไม่ต้องลังเลแล้วนะคะเพราะว่าน้องอาร์มนะคะได้พิสูจน์มาให้แล้วนะคะแล้วก็อาการของน้องนะคะดีขึ้นเลยก็สามารถสั่งซื้อ
ขอบคุณครับ ครับผม
Balance E นะคะได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่า Balance E นำเข้านะคะจากประเทศเกาหลีนะคะสารสกัดทุกตัวนำเข้าจากประเทศเกาหลีฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube วันนี้นะคะชิวและน้องอาร์มนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ